ครับก็ขอสวัสดี เพื่อนๆ พี่ๆน้องๆ ชาวสวนยูคาชาว YouTube ทุกท่าน นะครับ เนื่องจากว่า ก็มี FC ได้คอมเมนต์ หรือว่า โทรมานะครับ สอบถามเกี่ยวกับการไถ ร่อง ไถกำจัดหญ้านะครับ ว่าเป็นการไถปีหนึ่งสองหนสามหนอย่างเงี้ย มันจะเป็นการรบกวนรากยูคา ของเราหรือเปล่า จะไปตัดรากหรือเปล่านะครับ มันจะทำให้ยูคาไม่ เจริญเติบโตอย่างต่อเนื่องอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็สอบถามมากันนานาปัญหา เยอะแยะนะครับผมก็จะมาไขข้อข้องใจ เกี่ยวกับการไถ แล้วก็จะทำให้ยูคารากขาด ทำให้ยูคาไม่เจริญเติบโตอย่างเงี้ยนะครับ ผมก็จะ พิสูจน์ให้เห็นเลย นะครับ ที่ผมไถไป ไถ3รอบนะครับผมไถอยู่3รอบ ก่อนที่จะเข้าฤดูฝนหลาก ผมขุดให้เห็นเลย อันนี้ข้างบนนะครับ อันนี้เป็นกลางร่อง เนี่ยรากยูคาก็ยังอยู่นะครับอันนี้ผมจอบไปสับถูกมัน ยังอยู่เหมือนเก่านะครับ ถึงขาดเขาก็แตกรากออกมาใหม่ นิสัยของยูคาลิปตัสเนี่ยมันก็แปลกอยู่อย่างหนึ่ง เขาต้องการให้มีอะไรที่ไปกระตุ้น ระบบรากของเขา ก็คือการตอนนะครับ การไถแล้วเขาก็แตกรากใหม่แล้วเขาก็เจริญเติบโตได้ดีกว่าปกติ ถ้าคนทำสวนยูคามานาน ก็จะรู้ นะครับ การที่เราไปไถประมาณสัก3 เดือนไถที หรือว่า4 เดือนไถทีนึงอย่างเงี้ยนะครับ ไม่ต้องกังวล ว่าจะทำให้รากยูคาเรา เสียหายให้ยูคาเราเสียหายนะครับ มันตัดรากก็จริง นะครับแต่เขาก็ต้องการแบบนั้นยูคาเขาต้องการแบบนั้น เนี่ย นี่ราก ยูคาเนาะ คนที่ยังไม่เข้าใจ ยังมีความวิตกกังวลอยู่ นี่แหละครับรากหาอยากหากินเขา นี่เขาก็โดนตัดไปนะทุกท่านไม่ใช่ว่าเขาไม่โดนนะแต่เขาแตกมาใหม่ นะครับผมไถไป3 รอบอ่ะก่อนที่จะเข้าฝน ไถเพื่อจะสาดกบโคนให้มันสูงๆไว้ มันก็เลยจำเป็นต้องไถหลายรอบ นะครับ เนี่ยอย่างเงี้ย ไม่ต้องไปกลัวนะชาวสวนยูคา เขาชอบให้มีอะไรไปกระตุ้นเขา การกระตุ้นก็คือเราก็ทำได้โดยการไถ เพื่อตอนราก นะครับ เป็นอันว่า ตอบคำถามให้ FC แล้วนะครับ การที่กังวลเกี่ยวกับรากขาดเวลาไถ นะครับ ไถได้นะครับจะไถกี่รอบก็ไถไปเถอะ ทุกท่าน แต่การไถบ่อยๆ ไถจนเกินไป คือจะไม่ให้หญ้ามันขึ้นอย่างเงี้ยถ้าไถบ่อยๆดินมันจะหลวม พอดินหลวม เวลาเข้าฤดูฝนหลาก ฝนเยอะอย่างเงี้ย มันจะทำให้ยูคาล้มเพราะว่าดินมันหลวม ก่อนที่จะเข้าฝนนะไถได้นะครับ ก่อนที่จะเข้าฝนใหญ่ ฝนหลากเนาะ เราก็ต้องปล่อยเขาไปหลังจากนั้น เพื่อดินเขาจะได้แน่นๆ ไม่มีปัญหานะครับ FC เกี่ยวกับ รากยูคาขาด เป็นการตอนไปในตัว นะครับ นิสัยยูคาก็ชอบแบบนั้นมันไม่เหมือนพืชอื่น ก็เหมือนกับ ถ้าบางคนอาจจะเคยได้ยินเกี่ยวกับการปลูกต้นสัก สักนี่เขาจะปลูกไปได้ประมาณสัก เป็นปีเขาก็จะตัดต้นทิ้ง แล้วจะให้ต้นสักเนี่ยเกิดขึ้นมาใหม่ แล้วมันจะโตไว นะครับมันเป็นเทคนิค เป็นเคล็ดลับ เฉพาะตัวของเกษตรกร เป็นการเรียนรู้ พอทำบ่อยๆมันก็จะรู้ ทุกท่าน ยังไงก็ขอ ความกรุณากดไลค์กดแชร์ ให้กับเกษตรตัวน้อยๆช่องของผมด้วย FC ทุกท่าน เราก็จะนำสาระ ดีๆ มีประโยชน์มาพูดคุยกันขอบคุณครับผม